ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่
บี ที เอส คปอกัน
อ่ะ
我的爱。
คปอกันนะคะ
ยังไหวอยู่ใช่ไหม อยู่แหละ
ไม่ จะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว
เลยหลับเลยหลับ
ทุกคนวันนี้เรามาถึงแยกคปอแล้วนะเย้ โยโยโย มันหลับกลับกล้อง ทุกคนวันนี้เรา เรากำลังขึ้นไปรอรถนะคะ ก็จะถึงละ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ยมมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ มาถึงหมอชิตแล้วนะครับทุกคน
你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹向极光的色彩。
ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแผนกระทันหันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะ มุ่งหน้าตรงไปพระนคร
วัด พิพิธภัณฑ์วังหน้า
ใช่ ใช่เราจะไปวังหน้ากัน ตอนนี้เราเรียกโบนะคะ รอรถมา
只要你
ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ
就能把海全部装进宇宙的口袋。晚风吹走我的迟疑躲闪，月光洒下，只想对你依赖。
ตอนนี้นะครับเราก็ถึง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแล้วนะครับ
ใช่เราถึงแล้ว ฝั่งตรงข้าม
ทุกคนตอนนี้เราเพิ่งฝากกระเป๋าเสร็จเนาะ
ใช่เรา
ยมมากใช่ไหม
พอกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วเราก็ได้เข้าฟรี
ใช่เพราะเราเป็นนักศึกษานั่นเอง
วัดติดบัตรไว้เลยจ้ะ
ตอนนี้นะคะคือพระตำหนักแดงเนาะ
ใช่
นี่คนเยอะมากเลยวันนี้สุดดูอยู่เนาะผมกรือ
ใช่เยอะมาก
เยอะมาก ทุกคนเมื่อกี้มันถ่ายคลิปข้างในไม่ได้เนาะเนื่องจากที่ว่าอะไรนะ
ของข้างในเป็นของกระจุกกระจิกเล็ก
อืมใช่
ไม่สามารถถ่ายคลิปได้
แต่ว่าถ่ายเป็นรูปได้ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ในคลิปแล้วกัน
ๆใช่ของสวยมากมีโมเดลเครื่องดนตรีไทยด้วย
<gasps> ยอด ทุกคนต่อมาเราจะไปที่โรงราชรถกัน แต่ไม่แต่อาจจะถ่ายคลิปไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าก็ นั่นแหละเขาก็ไม่ไม่ให้ถ่ายคลิป แต่ว่าถ่ายรูปได้เดี๋ยวจะเอารูปมาแปะแปะแปะให้ดู เออ แล้วก็ได้นี่ได้รูปมาด้วยทุกคนได้รูปมาหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ไงของเราของเรา limited
เป็นรูปรัชกาลที่ห้า
ของไนท์ดูของไนท์หน่อย
ของไนท์กับของแองจี้
นี
ตุ้มหัก่ เออวังหน้า
เอ ทุกคนตอนนี้เราจะออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะแล้วเราก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ใช่แถวๆนี้แหละ
ไม่ไปไหนไปไม่ไปไหนไกลหรอกเพราะที่นี่อ่ะที่เที่ยวเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปที่ใกล้ๆละแวกนี้แหละ ทุกคนเราอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมแล้วแต่เราจะไปด้านข้างที่เป็นแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปอุ้ยแต่สวยมาก
ตึกกระทรวงกลาโหม อันนี้ที่รู้มาเป็นตึกที่เหมือนแบบว่า เป็นตึกปูนแต่ว่าไม่มีเสาเข็ม
อ่า
ใช้ทำแพผูกไว้ข้างล่าง
ทำไมถึงไม่มีเสาเข็มครับคุณพิมพ์
เป็นตึกที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าตอนนั้นยังไม่มีวิทยาการของเสาเข็มไง
คุณพิมพ์เกิดในยุคนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะอ่านมาเหมือนกัน
ทุกคนเราถึงกระทรวงกลาโหมแล้วแต่อยู่ฝั่งตรงตรงข้างๆของกระทรวงนะ
หาก่อนวันนี้จะไม่
다시도 꿈을 꾸는 날 어떤 순간이 와도 난 너를 찾아가
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับ
กลับบ้าน
บ้านและไม่ไหวเราเดินตะลุยทั้งวันเลย
นะครับทุกคนเรากำลังจะกลับประเทศครองหกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศกรุงเทพ เมืองหลวงของเรา
ซึ่ง ตอนนี้เรากำลัง ขึ้น บี ที เอส กูไม่ไหวแล้ว
กำลังจะกลับประเทศคลองหก
ทุกคน ไม่ไหวแล้วคนเยอะมากที่สุดจอแตะบัตรออกเนี่ยดูแต่คน
อุ้ยสวยมากแสงตรงเนี้ย
ทุกคนตอนนี้เราเกิดการสับสนนิดหน่อยเมื่อกี้มีเพื่อนคนหนึ่งออกไปแล้วแล้วทีนี้เราก็สับสนกันไม่รู้จะลงทางไหน
เราลงผิดทางเราต้องไปลงรถฝั่งตรงข้ามแต่เราลงไปอ้อม
ตอนนี้นะคะเรามาถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะ
เมื่อเช้าออกมาอย่างหลังฟ้าเลยนะ
เออตอนนี้คือแบบ
ดำปึ๊บ
ออม ออมปรือออมมากเลยไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะเราจะมาหาห้องน้ำก่อน
ครองหก
สุดท้ายเราก็ถึงประเทศคลองหกแล้วทุกคน
ใช่ว่าฉันอยากเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
สักซีสักซีกูเหนื่อยมากเลยมาถึงตอนโอ้โหไม่
ถึงแล้วเหนื่อยมาก
เกือบสองทุ่มละ
ไหว
ตอนไหนละ ถึงทุ่มห้าสิบเอ็ด
กี่โมง
เกือบโอ้โหวันนี้ตั้งแต่เช้าอ่ะตื่นตั้งแต่แบบเจ็ดโมงอ่ะ
ถูกไม่ไหวแล้วทุกคนวันนี้เราขอจบทริปก่อน
อ้อมเบอร์เวลา
ไม่ไหวละขอเวลาหาตัวไปอ้าย
บอกว่า อะไรอ่ะมหัศจรรย์มหัศจรรย์ทางโลก
พอแล้ว อีสัตว์
พระตอมทำโทษอย่างหนัก
ขอเวลาหา หายตัวไปกินข้าวก่อนบ๊ายบายทุก
บ๊ายบายอ่ะ
จบคลิปเท่านี้
คน
โอ้ย
อ่า
ใช่